สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้เช้านี้ขณะที่กำลังอัดเทปอยู่นี้ ตลาดนักเตะก็ได้ปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องรอดูครับ มันยังมีความเอกสารมีทั้งเรื่องรายละเอียดหลายๆอย่างหลายๆทีมที่ยังไม่อาจจะสรุปได้ในตอนนี้ ฉะนั้นคลิปนี้จึงเป็นเป็นการออกมาบอกคร่าวๆก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้ก็ไปทีละทีมเลยละกันก็คงจะไม่ได้ไปหลายทีมนักเอาแค่ทีมที่น่าสนใจเอาเอาทีมจากหัวตารางก่อนแล้วก็ทีมใหญ่ๆนะครับส่วนทีมต่อมาอื่นๆก็เดี๋ยวพูดถึงในภายหลังนะครับโดยไปที่จ่าฝูงกันครับอาร์เซนอลครับสุดท้ายต่อสู้แย่งชิงกันมานานกับตัวกองกลางมอยเซสไกเซโดสุดท้ายไบรตันยังไม่ขายไม่ยอมปล่อยครับไม่ให้ค่าตัวล่าสุดเนี่ยให้ไปถึงเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ก็ยังไม่ปล่อยเพราะยังไม่ปล่อยอาร์เตต้าก็ไม่ชอบอยู่แล้วครับดิวที่แพงเกินไปสุดท้ายหันไปเซ็นใครครับจอร์จินโญ่ครับโอ้โหตอนนี้กองกลางของทีมเชลซีนะครับกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีก็เข้าไปคุยเลยครับเซ็นเลยครับแล้วก็ได้มาในราคาสิบสองล้านปอนด์โอ้ถือว่าเป็นค่าตัวที่แม่ลงทุนอย่างชาญฉลาดอีกครั้งนะสำหรับอาร์เตต้าแล้วก็คนที่กังวลว่าถ้าได้ไกเซโดแล้วจะไม่ได้ดีแคนไลท์นะเนี่ยพอเซ็นจอร์จินโญ่มาดีแคนไลท์ก็ยังมีลุ้นเพราะสไตล์นั้นเป็นคนละคนละแบบนะครับจอร์จินโญ่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็จริงแต่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับในแบบที่ control เกมคอยจับจ่ายเปิดป้อนมากกว่าจะเป็นตัวรับแบบที่เข้าสกัดจะถามว่าเข้ามาช่วยปาเต้ได้ไหมเข้ามาช่วยกานิซาก้าได้ไหมเข้ามาช่วยในความแตกต่างด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นสไตล์ที่แตกต่างกันแต่ยืนข้างๆกันเนี่ยผมว่าอีกคนหนึ่งอัดอีกคนนึงคุมจังหวะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่ดีของทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่ได้จอร์จินโญ่มาเสริมในนาทีท้ายๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสามตัวที่ลงทุนได้แบบมันดีเลยอะนะทั้งได้การได้ทอสซามาการได้กิวิออแล้วก็การได้ของจอร์จินโญ่มาในราคาที่สามคนรวมกันเนี่ยยังไม่เท่ากับมิไคโลมูดริกที่เขาพลาดไปให้กับเชลซีในไลน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้เราพูดเฉพาะตลาดฤดูหนาวนะตลาดมกราในไลน์ของแมนซิตี้ครับที่ได้ตัวกองกลางดาวรุ่งอาร์เจนตินาครับแม็กซิโมเปโรเน่ครับมาจากเวเลสซาฟิลก็อีกตัวหนึ่งที่ช็อกโลกเลยก็คือการเสียจอลเกนเซโลครับแบ็กสารพัดประโยชน์นะจะเป็นแบ็กขวาก็ได้แบ็กซ้ายก็ได้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับจากกรณีที่ว่ามีปากเสียงกันกับทางด้านของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับแล้วเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เป็นคนที่คือถ้าใครไม่มีใจใครที่เขา control ไม่ได้เนี่ยเขาก็พร้อมปล่อยแล้วเขาก็ปล่อยไปนะครับสำหรับเจ้ากอนเซโลครับก็ต้องดูว่าอนาคตของกอนเซโลจะเป็นอย่างไรครับก็ปล่อยไปแบบยืมตัวก่อนที่จะเซ็นขาดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับต่อมานิวคาสเซิลครับนอกจากแอนโทนีกอร์ดอนก็ล่าสุดก็เปิดตัวแอชบี้ครับกองหลังจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ดีลที่ที่ลุ้นกันครับอย่างเจมส์เมดิสันก็เงียบหายไป <laughs> นะครับตอนนี้ก็เป็นนาทีท้ายๆก็ยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นนะก็น่าจะเงียบไปเลยจริงๆนะครับจากหลายๆรายทั้งซานเดอร์เบิร์กทั้งอะไรก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ถ้ามีเกิดขึ้นมาอีกผมต้องมาอัปเดตใหม่นะอันนี้ต้องขออภัยเท่าที่ขึ้นในตอนนี้มันยังไม่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ยืมตัวครับมาเซลซาบิเซอร์ครับกองกลางจอมพลังครับจากทางด้านทีมชาติออสเตรียนะของบาเยิร์นมิวนิกครับมาด้วยสัญญายืมตัวแล้วก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดอ่ายืมมาเล่นก่อนอันนี้เรารู้ดีว่าทำไมที่ต้องยืมมาเพราะว่าข่าวร้ายคือคริสเตียนอีริกเซนครับที่ได้รับบาดเจ็บในเกม เอฟ เอ คัพครับที่โดนคาโรเตะในวันนั้นแล้วก็เจ็บยาวพัก สามสี่ เดือนเลยครับเราก็เห็นกันอยู่ว่าเทนฮากก็เป็นคนที่ไม่ค่อย rotation เท่าไหร่นะสุดท้ายแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บจริงๆด้วยครับอย่างที่เรากลัวกันนะสำหรับแฟนแมนยูก็อาสุดท้ายได้ซาบิเซอร์มาก็น่าจะช่วยอะไรได้บ้างสำหรับทีมต่อมา ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็ได้เปโดปอโรครับแบ็คขวาจากสปอร์ติ้งลิสบอนแบ็คขวาวัยยี่สิบสามปีนะครับก็คนนี้นี่เคยเล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่สามารถขึ้นทะลุชุดใหญ่มาได้ครับก็ปล่อยไปจนกระทั่งย้ายไปหลายทีมเลยครับย้ายไปอยู่กับเรอัลบายาโดลิดแล้วก็มาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ปัจจุบันก็กลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับแต่ว่าเป็นทางฝั่งลอนดอนบ้างนะครับก็เป็นสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับสำหรับทางด้านของแบ็คขวารายนี้แล้วก็มีสัญญาซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ในราคา สี่สิบสาม ล้านปอนด์ครับสำหรับเปโดอันโตนิโอ ปอโรนะครับต่อไปก็ลิเวอร์พูลก็ ไม่เสริมครับขออยู่เงียบๆตอนนี้เสียงจิ้งหรีดหรือเสียงแอร์ดังขึ้นได้เลย นะฮะ เชลซีครับบ้าคลั่งบ้าเลือดซื้อมาก่อนนั่นนี้แล้วหกตัวยืมมาอีกหนึ่งเป็นเจ็ดตัวสุดท้ายครับปิดดิวเอาวันสุดท้ายเลยครับหนึ่งร้อยหกล้านปอนด์ครับเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางวัยรุ่นครับวัยรุ่นอาร์เจนตินาผู้พาทีมคว้าแชมป์โลกเซ็นกันได้แล้วนะครับเป็นสถิติที่แซงแจ็คกิลลิตไปอีกนะครับแล้วก็ในทางกลับกันครับเขาก็นั่นแหละก็ก็ปล่อยจอร์จินโญ่ไปให้กับทางด้านอาร์เซนอล แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือปล่อยฮาคิมซีเยกฮาคิมซีเยกตอนแรกทางด้านแมนยูจะเอานะครับเทนฮากนี่รู้จักดีอยู่แล้วว่าซีเยกเนี่ยเล่นยังไงเขาเคยคุมกันมาก่อนแต่ทางด้านเชลซีก็ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยให้ไปเป็นหอกข้างแค่ก็จะปล่อยให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงยืมตัวแต่ล่าสุดไม่รู้ยังไงเหมือนกับว่าเอกสารมันผิดพลาดครับเหมือนจะไม่ได้ไปนะทางด้านฮาคิมซีเยกอันนี้ต้องลุ้นต้องรอดูกันว่าจะจบแบบนั้นหรือเปล่านะฮะนี่เรื่องราวคร่าวๆมีใครอีกที่นึกออกมีอีกหลายทีมนะฟอเรสต์ก็เสริมเยอะลุ้นตกชั้นให้ได้เลยเอ่อทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็แฮร์รี่ซูเตอร์ครับหรือแฮร์รี่ซูตาต้องเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าอ่านยังไงแต่ว่าเขาบอกนี่เหมือนแฮร์รี่แม็กไกวร์คนใหม่เลยนะฮะแมนยูไม่ต้องไปดึงมาแล้วนะ คนเดียวพอนะอ่ะนี่ก็เรื่องราวของ วันสุดท้ายของตลาดนักเตะในช่วงเช้าก่อนนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันจะสรุปมันจะขมวดปมมากกว่านี้ตอนนี้มันยังเช้ามันยังอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดหลายๆอย่างก็เอาคร่าวๆไปตามนี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องราวของตลาดนักเตะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Sport Bar Update ในวันนี้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ